ใช่ ตะเบียอมไว้อย่าหลุดนะ <laughs> สามสี่อ๋อนี่อมไว้คุณเบนซ์บอกว่าตะเบียอมไว้อย่าหลุด สี่สองคงเวลาไว้นะน้อง
อมมันอมอะไร
เมื่อกี้สักรุ่นสักครู่นี้นะครับรุ่นสักครู่นี้
อ๋อ หกร้อยไม่มี time ranking นะครับ มามาดูชมหน้านักแข่งกันครับใน grid ที่หนึ่งครับหมายเลขสองศูนย์หกครับ
เอาแล
ลี้โอนาร์โดครับจากตั้มไรดิ้งสคูลครับผมและใน
ว
grid ที่สองครับหมายเลขหกสองเก้าที่ติวุฒิอยู่เย็นจาก วาย อาร์ ซี พัทยาที่เด็ดธรรมศาสตร์ครับ อ่าแล้วก็ใน grid ที่
โทมัสโจฮันเซน
สามนะโทมัส
สาม
จวนสันนะครับแล้วก็ grid ที่สี่จะเป็นสองสองสอง
อ่า
ชิม พิเศษนะฮะจากมีคองใช่ไหม Motorcycle Team
ใช่
grid ที่ห้าหมายเลขหนึ่งเก้าเทพพรเกษตรแก้วครับจาก ที พี เค Racing Team grid ที่หกหมายเลขสี่สมบัติโพธารินจากร่าเริงไรเดอร์แค่อยากขี่
มาแล้วพี่บัตรมาเลย
Racing Team และ grid ปิดท้ายครับหมายเลขตองหนึ่งเซอร์เจนวสวอส
นอฟอะไรเนี่ยนูสนูสนอฟ
นัวนัวสเออฮะ
อ่าเซอร์เกนนูสนอฟน่าจะเป็นชาว
ฝรั่งไรเดอร์ .com
ชาวประมาณพวกรัสเซียอะไรประมาณนี้นะครับยูเครน
อ่า
อ่านะครับนูสนอฟ
ครับผม
โอเค
ที่ต้องขออภัย
ทั้งหมด เจ็ดคันเจ็ด grid start ต้องขออภัยเรื่องของรายชื่อนะเพราะว่าเขาไม่ได้บอกเราแต่ประมาณสักเซอร์เก้แหละนะเซอร์เก้นูนอฟนะนะครับ
ใช่ฮะ ใช่ฮะเสื้อเก่ง จะพยายามอ่านให้ถูกถึงผิดก็จะอ่านให้ถูก
ครับผม
ครับ <laughs> ครับ
ขอนอกเรื่องนะคะเชียร์พิธีกรค่ะสู้ๆขอบคุณครับ
ครับผม
ดูสู้ชีวิตมาก <laughs> เต็มที่ครับ
<laughs> ตอนนี้ไม่สู้ชีวิตแล้วสู้กับแมงวีอยู่ไหมแมงวีเยอะไหมมา
เออ แล้วก็เวฟหนึ่งสองห้าแข่งกี่โมงครับรุ่นน้องจากอุ๊บอิบ
เมื่อกี้บ่ายสองยี่สิบป่ะใช่ไหม
เวฟมันมีลงด้วยเหรอเวฟหนึ่งสองห้าแต่ถ้าลงก็ลงได้นะ
อ่า
เพราะว่ามันเป็นเฮ้ยมันต้องลง sport bike
ใช่บ่ายสองยี่สิบสกูตเตอร์ น้องมั้ง
เวฟเวฟมันต้องลง
ไม่รู้เหมือนกัน
sport bike
เออ
ไม่เกินสองร้อย
เวฟต้องลงรุ่น superbike พัน
เวฟพันซีซี วางเครื่อง turbocharge twin cam
<laughs> ครับ ผม <laughs> รักใครเชียร์ใครพิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับในรุ่นของ หกร้อย ซีซี Super Sport เจ็ดรอบสนามทำการแข่งขันไม่มี time ranking ครับ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น warm up lap ยังไม่ต้องลั่นคันเร่งขนาดนั้น
ครับโอ้โหเสียงหวานเจี๊ยบรุ่นนี้
โอ้ย จริงๆรถเยอะกว่านี้นะเมื่อวานรู้สึกว่าจะพังไปหลายคันอยู่
ใช่เหรอ
อากาศมันร้อนนะ
อ๋อ
รถแล้วพอดีไปผ่านการขี่มันหลายสนามเขาไม่ได้ service เมื่อวานพังประมาณสี่ห้าคันก็เสียใจด้วยไม่เป็นไรครับมาอย่างน้อยก็มาชมมาเชียร์เพื่อนแล้วกัน
ครับ ไม่ไงไม่ได้ใช้น้ำมันเครื่องอีที่ไอ้นี่ไง
อ่าไม่ใช่อีนี่ไม่ใช่
เออใช่เลยทนเออทนความร้อนไม่ไหวเลยพัง
Liqui Moly เนี้ย บอกเลยนะครับ ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีต้องเอนี่และ
ครับ
Liqui Moly
นะ
เลือกเอา
ครับแล้วก็ออโต้แข่งกี่โมงออโต้ไหนฮะก็มีสกูตเตอร์ฮะในรุ่นสองร้อย เอ บี แข่งบ่ายสองยี่สิบ นะครับ แล้วก็บิ๊กสกูตเตอร์แข่งตอนเที่ยงนะฮะ
อ่า
เอ่อ เอฟ ซี พิธีกรทั้งสองขอบคุณครับเอ่อบ่ายโมงยี่สิบมีแข่งไหมมีฮะในรุ่นของซูเปอร์ไบค์พันนะครับบ่ายโมงยี่สิบ เชียร์เพชรสุราชครับเชียร์โคศกสู้ๆขอบคุณครับผม
อ่ะประกาศครับมีใครหยิบกล้องแล้วก็ร่มของเพื่อนไปครับครูกันครับของครูกันทีมงานครูกันหรือเปล่าหยิบกล้องถ่ายรูปแล้วก็ร่มเขาไปครับไม่ต้องไปถ่ายแทนเขานะครับเขามีทีมงานมาถ่าย
ครับ ครับ รบกวนนำมาคืนด้วยนะ
นะครับอย่ามาดอยแถวนี้นะครับ
ครับขอความร่วมมือด้วยนะนำมาคืนด้วยนะครับใครหยิบผิดไปนะครับ
นะครับ ร่มและกล้องนะครับ เอามาคืนครูกันด้วยนะครับ
แต่ถ้า ผมเคยจะหยิบพิตตี้ผิดกลับบ้าน
นะครับอันนั้นจงใจครับไม่น่าไม่น่าจะไม่น่าจะลืมนะครับ
<laughs>
จงใจฮะ
ครับผมมาฮะตอนนี้รถแข่งกลับมากลับมาประจำกริดสตาร์ทเพื่อทำการแข่งขันนะ
เอาแล้วครับตอนนี้แรงขึ้นมานะครับเป็นโอ้โหนี่มิสเตอร์ปี้หก
วอร์มเบรกวอร์มเบรก
หกร้อยซีซี
ฮะ
นะครับข้างละสามร้อย เอาเลยฮะรถทั้งหมดเจ็ดคันอ่ะหายไปแล้วคันหนึ่งอ่ะ ใจเย็นใจเย็นรอเพื่อนก่อน
โอ้โห launch control ด้วยมี launch control ด้วย เฟี้ยว
ใจเย็นใจเย็นรอเพื่อนก่อน
มา
อ้าวเหลือหก
อ้าวอ้าวอ้าวไหลไหลไหล ออกมาแล้วครับเป็นกริดที่สี่หรือเปล่า ที่ออกดีน่าจะใช่นี่
โอ้โหจะได้ลายในครับออกที่หลังได้ลายในได้อยู่กิจแรก น่าจะเป็นลีโอนาร์โดครับ
โอ้ยอ้อมนอกอ้อมนอกใครอะ
รถเจ็ดคันหายไปไหนคันหนึ่งไม่รู้
เป็นหมายเลขน่าจะเป็นสองศูนย์หกครับลีโอนาร์โดอยู่จากอยู่ในอันดับหนึ่งฮะจาก
ใช่ไหมลีโอนาร์โด
ตั้มไรดิ้งสคูลครับ
อ่า
อันดับสองน่าจะเป็นหกสองเก้าวุฒิเอ่อทิติวุฒิอยู่เย็นจาก วาย อาร์ ซี พัทยาทีเด็ดธรรมศาสตร์
เป็นหกสี่ครับตอนนั้นอันดับสองหกสี่ครับโทมัสโจฮันเซน
อ๋อหกสี่เหรอ อ๋อ
เป็นลุงพ่อใหญ่ครับพ่อใหญ่
ฮะ
ห้าสิบกว่าแล้วนะโอ้โหโทมัสโจฮันเซน
<laughs> ครับ
เอาครับรอบแรกครับผ่าน เอส หนึ่ง มาแล้วครับ อันดับที่สามเป็นหกสองเก้าณัฐวุฒิอยู่เย็นอันดับที่สี่น่าจะเป็นชิมพิเศษนะครับ ไม่มี time ranking ครับซัดกันให้เต็มเหนียวครับ
คันเร่งมีกี่รอบบิดได้ให้หมดนะ
เซอร์เก้นูนอฟน่าจะไม่ได้ลงแข่งนะครับ
ยาวๆ น่าจะมีปัญหานะฮะไม่ได้ร่วมโปรแกรมการแข่งขันนะครับมาฮะอันดับหนึ่งของเราครับตอนนี้ประมาณเลขสองศูนย์หกลีโอนาโดครับจากตั้มไรดิ้งสคูลกดเวลารอบแรกหนึ่งนาทีสิบสองเก้าครับอันดับสองเป็นหมายเลขหกสิบสี่โทมัสจวนสันครับจาก ที ที Racing Team
โอ้โห ไปยาวๆเลยครับสองศูนย์หกครับ
นะฮะ
เลียนาโดครับเปิดลายกว้าง
โอ้เปิดลายกว้างเก็บหัวกลับมาถือว่าทำ
ทำดีนะ
รอบไอ้ลายถือว่าโอเคเลยนะ
ใช่
เร่งออกมาได้เร็วกว่า
ใช่ ง่ายแล้วมันดันเข้าลายพอดีนะครับ อันดับสี่เป็นหมายเลขหกสองเก้าครับขยับลงไปเอ้าชิมพิเศษดันขึ้นมาที่สามแล้วครับตอนนี้ ทิติวุฒิลงไปอยู่ที่สี่ครับสมบัติภูทาเรนที่ห้าและ เทพพรนะครับเกษรแก้วไปอยู่อันดับที่หกครับ
ครับ
โอ้เบียดเบียดครับตอนนี้ดูครับ
ผมว่ารุ่นนี้น่าจะสนุกในกลุ่มที่สอง
สองนะสองสามสี่เนี่ยติดกันแล้ว
เพราะว่าผู้นำ ใช่ผู้นำยาวไปแล้ว
สองสามสี่ห้าครับ
หมายเลขสองสองสองนะฮะชิมพิเศษ
ขยับขึ้นมาที่สามแล้วนะครับ
ครับ เหมือนจะเป็นรถแซดหกด้วยนะ สีแดงๆนะฮะ
น่าจะมี Honda ก็คือรถพี่สมบัติมั้งนี่แต่คันหน้าคันหน้านี่คันหน้า ซี บี อาร์ หกร้อย
หกร้อย ซี บี อาร์ หกร้อยอันดับหนึ่งเป็น
อ่า
ซี บี อาร์หกร้อยฮะ
อันดับสองอาซิก
ใช่ไหมโทมัสน่าจะใช่
อ่าอันดับสองอาซิกโจฮันเซน
ส่วนอันดับสาม แซด หก ใช่ฮะเนี่ยอันดับสองอาร์
อันดับอ่าอันดับที่สี่ใครณัฐวุฒิ
ซิก
น่าจะเป็นถ้า วาย อาร์ ซี น่าจะเป็นอาซิก
เสียบในหรือเปล่าออกโค้งสอง
ยังไงโดนไหมครับ โดนไหมออกโค้งมาไม่เห็นครับไม่โดนโดนจนได้ครับเรียบร้อย
โดน โดน นี่ฮะเป็น
ไปแล้ว
อาร์ซิก ครับหมายเลขหกสองเก้าทิติวุฒิอยู่เย็นจาก วาย อาร์ ซี พัทยาครับ
โอ้โหตอนนี้อันดับเปลี่ยนแล้วครับเพิ่งผ่านไปแค่สองรอบสนามเท่านั้นเอง มาดูทางเบอร์ห้าห้าห้า ชอบหยิบพิตตี้กลับบ้าน
ครับระวังด้วยนะฮะยังไงใครมีพิตตี้จ้างมานะก็ขากลับบ้านอย่าลืมเช็คให้ดี
เชียร์โคศกครับสู้ๆขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ มา
อ๋อ
วันนี้ลีโอนาร์โดบอกเลยว่าทำการบ้านมาดีฮะ ออกสตาร์ทแล้วนำยาวๆครับมามาลุ้นอันดับสอง สาม สี่กันดีกว่า
นี่มันตรงนี้ครับ
ใช่อันดับสองนี่ก็ยืดออกมาแล้วนะ
อ่ะยืดแล้วยืดแล้ว
สำหรับหกสิบสี่โทมัสครับทีนี้เราต้องมาลุ้นอันดับสาม
สามสี
สี่ห้า
่
สาม สี่ ห้าเกาะกันอยู่นวลเนียนวลเนียฮะยก
โอ้โห แล้วยังไงครับใน
ไม่ถึง
ทีมพิเศษจะติดในแล้วเปิดลูกนี้โดนจนได้ครับโดนไหมครับ โดนไหมครับโดนพี่สมบัติไหมครับชิม พี่สมบัติขอชิมหน่อยอร่อยไหม เรียบร้อยครับพี่สมบัติ ติดขึ้นมาแล้ว โอ้โหตอนนี้ น่าจะเลโอนาร์โดน่าจะโอ้โหค่อนข้างจะขาดเลโอนาร์โดอ่ะพี่สมบัติ
ครับ เสียบนายกลึกขึ้นมา
นี่ครับ ไม่โอ้โห
ไม่ถึง
ยังไม่ได้ครับตอนนี้ชิมพิเศษยังปิดลายดีครับเป็น racing line
สมบัตินี่ก็รถ Honda เหมือนกันนะ ซีบีอาร์หกร้อย
ใช่ครับสมบัติสิบา นี่ครับโอ้โหพี่สมบัติกำลังเบียดขึ้นไปครับ นี่โจฮันสันอันดับที่สองครับอันดับที่สาม หกสองเก้าอันดับที่สี่ สองสองและอันดับที่ห้าหมายเลขสี่ครับ
ครับ
โอ้โหต้องมีเนี่ยโพเดียมสุดท้ายนี่แหละครับมันตรงนี้แหละฮะ
<laughs> กำลังแย่งชิงกันอยู่ฮะเดินคันเร่งออกมาตรงนี้คนสุดท้ายไป
มี Honda Yamaha คาวาครับ
ครบ
ครบ
ครบทุกรุ่น
อ่า ในอนาคตอาจจะมี เอ่ออภิเลียหกหกศูนย์
ครับ
เดโทนา
มี เดโทนาหกเจ็ดห้า
อ่ามีมี
เสียบในอ้อมนอกได้ไหมได้ไม่ได้
ได้ไหม สมบัติสมบัติเปิดลายติดเปกสมบัติไม่ได้
ยังไง ตีคู่มาไม่ได้ฮะ คือถ้าอ้อมนอกโค้งหนึ่งนะ
โอ้โห
<laughs> ก็
เนาะมันถูแต่มันจะบานมันจะไปนู่นนะ
ใจ ใช่ฮะ
ปีนเปกออกต้นไม้นะ
ไปเจอกันอีกทีโค้งสาม
<laughs> เอาเลยครับเปิด
ยกลึกเข้าร้อยอา
ใช้ ลึกแล้วเปิดเรียบร้อย
เรียบร้อย
แต่ทางออกจะบานไหมออกแล้วบานไหมยังคุมกลับมาได้ครับสมบัติตอนนี้แซงชิมพิเศษขึ้นมาแล้ว
ครับ
อันดับที่หนึ่งไม่น่าจะพลาดนะครับถ้ามันยังเรียกว่ายังเก็บลายดีก็น่าจะเป็นเรีโอนาร์โด
แหมลีโอนาร์โดหมายเลขสองศูนย์หกบอกเลยฮะขี่คนเดียวแล้ววิ่ง best lap หนึ่งนาทีศูนย์เก้าด้วยนะหกร้อย
โอ้โหตามด้วยโทมัสโจฮันเซนครับก็ทิ้งระยะห่าง
ฮะ ครับ
gap ค่อนข้างจะห่างเหมือนกันนะครับ
ครับคือผมว่าสองคันนี้เขาขี่คิวแล้วล่ะไม่น่าจะกดคันเร่งแล้ว
gap ห่าง อ่ะใช่นี่เนี่ยสามสี่ห้านี่สิครับ
ครับ
สมบัติบอกตรงนี้ไม่พอครับขออีกหน่อยครับ
เออ
ตามล่าณัฐวุฒิทิติวุฒิอยู่เย็นครับ
ครับ
จะปิดได้ไหมครับสมบัติมาแล้ว
สมบัตินะฮะตอนนี้บวกคันเร่งเข้ามาฮะโค้งหนึ่งเดินคันเร่งขึ้นเขาเข้าสู่โค้งสองผมว่าถึงนะเดี๋ยวการแข่งขันอีกสองรอบด้วย
ถึงไหม ถึงไหม
ผมว่าถึง
ดูครับขึ้นเอาถึงจริงครับ
นี่ไงถึงแล้วบอกแล้วว่าถึง
ถึงแล้วครับ สมบัติมาแล้วครับสมบัติมาแล้ว
พี่สมบัติโพธารินฮะเดินคันเร่งฮะร้อยอา
แล้วโอ้โหนี่ บอกเลยลายนี้ลายเขาเลย
เรียบร้อยฮะเสียบในฮะพี่สมบัติฮะ
ลายเขาเลยครับ
เอ้ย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 
ยังไง
ยังไงฮะต้อง
โอ้โหยังเป็น racing line อยู่
ครับผม
เขายอมเข้าในครับยอมออกกว้างนิดนึงแต่ว่าได้เปรียบ
พี่ ครับพี่
โอ้โห
วุฒิวัฒน์เอาไงฮะจะเอาคืนหรือเปล่า
ยังไงครับ
ไม่น่าได้ฮะยืดเลยฮะ รุ่นต่อไปครับ standby รอไว้เลยนะครับในรุ่นของ Sport สองร้อย Class B ทำการแข่งขันในรุ่นต่อไปนะพร้อมแล้วนำรถแข่งมารอป่าละพิษได้เลยครับ
ฮอนด้าครับครับซูเปอร์ซูเปอร์ไบค์พันซีซีซูเปอร์ไบค์ซูเปอร์สปอร์ตสี่ร้อยเดอะคลาสเอติดทรานสปอนเดอร์ครับ
อ่ะมาแล้วครับพี่สมบัตินะฮะตอนนี้อยู่ในอันดับที่สามครับหมายเลขสี่หมายเลขหกสองเก้าวุฒิเอ่อทิติวุฒินะฮะจะเอาอันดับสามขึ้นมาได้ไหม
อีกรอบสุดท้ายครับ
ครับ
สมบัติจะพอเพียงไหมครับสำหรับการไล่ล่าอันดับที่สองครับและโอ้โหแต่ก็ยังดูติดอยู่ครับ
นี่ฮะ พี่ทิติวุฒิไม่ยอมฮะจะพยายามทวงอันดับสามขึ้นมาให้ได้ครับ
จะโดนลายนี้คืนไหมครับอยู่ติดข้างในจะโดนลายนี้คืนไหม
มาแล้วเกาะมาแล้วฮะ
แหมวิ่งคนละลายครับบอกเลย
มาแล้วฮะเกาะติดมาแล้วครับรอบสุดท้ายแล้วด้วยจะทำอะไรต้องรีบทำครับ เกาะติดมา
ร้อยอาครับโอ้โหผู้นำนี่ค่อนข้างจะห่างครับ
ยาวฮะหมายเลขสองศูนย์หกครับลีโอนาร์โดฮะ
ขี่ดีด้วยนะครับ
ฮะ
แล้วก็เข้าสู่โค้งสุดท้ายครับ
ครับกำลังจะรับธงตารางหมากรุกนะครับสำหรับผู้นำของเรานะในรุ่นของ Supersport หกร้อยซีซีครับ เป็นมิสเตอร์ลีโอนาร์โดจากตั้มไรดิ้งสกูล
เรียบร้อยครับอ่ะครับมาดูอันดับสองครับ ไม่น่าจะพลาดโจฮันสันนะครับ
ครับ โทมัสจวนสันนะ จี ที และอันดับที่สามครับ
มาดูครับสมบัติหรือเปล่าครับ สมบัตินะครับ
อันดับสามเป็นเอา ทิติวุฒิครับนี่
ไปแซงตอนไหนครับทิติวุฒิ
เออไว้แซงตอนไหนฮะพี่ทิติวุฒิครับหมายเลข
ไปเจอ ขึ้นร้อยอามายังไม่แซงนะ
เออไม่รู้แซงตรงไหนเหมือนกันนะ
ไปโดน S S สองหรือเปล่าครับ โดนตัดยังไงโอ้โห
เออแต่ผมว่าสองไม่สองก็คงอันแรกมีอยู่สองที่นะครับ
โอ้โหสมบัติปิดไม่อยู่ครับ เสียสมบัติไปเลยครับตอนนี้
ครับผมพี่สมบัติจบที่อันดับสี่นะและอันดับห้าเป็นหมายเลขสองสองสองนะครับอันดับหกหมายเลขหนึ่งเก้าเทพพรเกษตรแก้ว อ่าแล้วฮะแล้วก็เสร็จเสร็จสิ้นการแข่งขันนะครับในรุ่นของหกร้อยซีซีนะครับรุ่นต่อไปนะฮะ